You lift me low. I've been
สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยครับผมก็อยู่ในผมโอมี่คุงนะฮะ แล้ว ก็มีน้องคนหนึ่ง นะฮะ ถ้าผมทำไปก็น่าจะดูให้ผมนะ <laughs> โอเคครับก็เราจะมาสอนการ ตั้งค่า ภาพใน เกม GTA fivem นะฮะ ว่าสเปคผมที่ผมใช้เนี่ยมัน ต้องปรับยังไงถึงจะเล่นได้ลื่นๆแต่ก็ไม่ถือว่าลื่นมากนะที่ผมเล่น อันนี้ผมก็ใช้ของเพลงของ NCS นะฮะในการเปิดประกอบเพลงเนาะ <laughs> ขี้เกียจตัดต่อฮะเพราะว่ามันคอมมันไม่แรงตัดต่อไปก็แค่นั้นฮะ แล้วผมก็เลยต้องขอทำคลิปแบบนี้แล้วกันนะ สเปคก็จะเป็นตามที่ใต้อันนี้นะฮะผมก็จะเป็น Intel Core 2 Quad Q9500 นะฮะก็ RAM HyperX 2 ตัวนะฮะ8 กิกDDR3 ตัวละ4 กิกนะใส่2ตัวก็เป็น8นะ ไม่คิดว่าเสียงเพลงจะดังไปไหมเดี๋ยวผมปรับลงแป๊บนึงนะ เปิดใน YouTube มาเลย ไม่น่าจะดังมากมั้ง เนาะน่าจะดังมากใช่ไหมโอเค โอเคฮะ ถ้า ใครสนใจเซิร์ฟซอมบี้นะฮะก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะฮะทิ้งลิงก์ Discord ของ ประเทศของซอมบี้นี้ไว้นะฮะ เดี๋ยวจะรู้ว่าต้องปรับสเปคอะไรที่เราถึงจะเล่นได้ในของผมนะ โอ้โห เพลงมาเยอะเลย เดี๋ยวนะเอาเป็นเพลงเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> เปิดวนก่อนแป๊บนึง โอเค อันนี้เปิดหลายอย่างน่าจะหน่วงนิดนึงนะ อันที่แบบว่ารอเล่นได้นะ แล้วทีนี้ก็มีให้รับรางวัลทุกวัน โอเคได้กาชารถมาฮะ ตอนนี้ตัวละครผมยังไม่โหลดนะรอสักครู่ก่อน ตอนนี้ผมก็เล่นเป็นโลทหารนะใน ถ้าใครดูในคลิปก็น่าจะรู้นะฮะว่าผมเป็นเล่นเป็นโลทหารอะไรเงี้ย โอเคเนาะถ้าผม เอาให้ชุดไม่มาทีอะ ไปตัง100น้ำ1 ขวด ถ้าแบบเหมือนเป็นเข้าเล่นต่อวันอะไรเงี้ยมันก็จะได้ โอเคฮะนี่คือ เล่นเป็นทหารแพทย์เนาะโอเคสเปคที่ตอนนี้ผมปรับก็เป็น 720p นะฮะคือ ก็ต้องแหลกนะครับเพราะว่า ถ้าเราเปิดเพลงไปด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ใช่ดิเปิดหน้าต่าง Google Chrome แล้วมันจะอาจจะกินสเปคเพิ่มขึ้นไม่ใช่เดี๋ยวมันจะกินแรม นะฮะคือ Google Chrome นี่กินแรมเยอะมากนะฮะ นี่ฮะ ยาต้อง เป็น11เนาะ นี่ก็สามารถบางทีก็จะปรับแบบได้นะนี่ เดี๋ยวผมปรับแบบ 1080 ให้ดูได้ก็เล่นได้นะ สำหรับสเปคนี้นะแต่ถ้าเป็น น้องเขาบอกน้องเขามันเป็นแบบ CPU GT อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันจะปรับได้ไหม ถ้า GT เนี่ยมันไม่น่าจะไหวนะ แต่ถ้าเป็น GTX อ่ะไหวอยู่นะ จริงๆนะถ้าน้องเขาดูอยู่นะ นี่ไปอันนี้ 1080p นะฮะ อันนี้เซิร์ฟประมาณ9คน10คน รวมผมด้วยน่าจะเป็น10นะ โอเคเป็นไง ถ้าควักปืนควักอาวุธ อันนี้ไฟฉาย อันนี้ควักปืน หมอก็มีปืนฮะมีแค่ปืนพก นะ เอ๊ะ ลื่นไหม ก็ถือว่า ก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 เฟรมอ่ะ ถ้าอยากให้ลื่นถ้าอยากให้มันแบบพอดี ดูตอนถ่ายคลิปก็มันจะได้พอดีด้วย มันไม่จะได้ไม่แหลกมากก็ผมใช้แค่นี้นะ ที่เหลือก็ ลงไปหมดเลย อันนี้ถ้าแล้วเปิด สมมติว่าถ้าคิดว่าการ์ดจอไหวก็เปิดอันนี้ด้วยนะ แต่ถ้าน้องเขานี่เป็น GT นี่ไม่น่าจะไหวนะผมว่า GT 710น่ะไม่ไหวหรอกจริง เพราะ 710 มันจะไม่มีพัดลมช่วยเนาะ อันนี้มันมีพัดลม2ตัว เพราะมันเป็น ของ GTX แบบ TI นะ2 กิก เป็นไง ไม่รู้ว่าจะดูชัดได้แค่ไหนนะ เอ้าออกไม่ได้เหรอ นี่ออกได้ โอเคนะ เดี๋ยววิ่งไปตรงนู้นหน่อยเผื่อมีคน เดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะมีภารกิจให้ผมทำอีกนะ อาจจะอัดคลิปแล้วก็เอาลงให้ดูเนาะ ตอนนี้ประมาณ ในเราเปิดสเปคให้ดูเลย เปิดการทำงานนะฮะ นี่ ตอนนี้เห็นไหม30 กว่าเฟรมนะ CPU รัน 100% การ์ดจอ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ คือมันหนักที่ CPU แหละ เพราะว่ามันไม่ไหว ในการประมวล เราเร่งกราฟิกเพิ่มขึ้น การ์ดจอก็กินขึ้นอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้กินเยอะ ไม่มีคนอยู่ฮะ โอเคฮะ ตามนี้ครับผม เห็นไหม แล้วก็มีแบบโหลดมั่ง ไม่โหลดมั่ง เดี๋ยวเราปรับเป็น 10p ดิ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะกินเยอะไหม เป็นไง โห การ์ดจอกินเยอะขึ้นนะ เฮ้ยแต่ลื่นด้วย ลื่นก็แย่ละ เดี๋ยวเปิดกาชารถก่อนจะได้รถอะไร เอาไปขับ เดี๋ยวขับรถทดสอบให้ดู เอากาชาใช้ไม่ได้ฮะ เจริญพร เดี๋ยวเราว่าไปเก็บเข้าตู้ทีนึงแล้วดึงออกมาใหม่มั้ง เก็บเข้าตู้ทีนึง เอา เข้าที่ตู้ จะได้ไหม สวยใช้ไปได้ โอเคฮะ เอาไว้ ก็ตามนี้นะ ก็ถือว่าเล่นได้ไหมในสเปคที่ของผมนะ เล่นได้นะฮะ เพราะคนมันประเทศนี้ไม่ได้เยอะ ถ้ามัน เนี่ยกว่ามันหนักเครื่องเกินไปก็ลดสเปคลง แล้วการกราฟิกก็ ความละเอียดต่ำลงนะ นี่ไม่ต้องคือแบบถ้ากดไม่ไหวจริงก็ไม่ต้องเปิดนะ เดี๋ยวจะทำให้เปิดให้ดูนะ นี่ออฟเลย แบบแค่70 ปีธรรมดานะ เห็นไหมนี่แค่70 ปีธรรมดา ได้แล้วเนี่ยดู ในสเปคนี้ฮะแรม8เองนะ คือ CPU รุ่นเก่านะ รุ่นแบบ10 ปีอะนะอยากเล่นได้ขนาดนี้ก็เอาแล้ววุ้น เนาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้กับผมโอมิคุงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็ บอกกันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวจะเอามาดูให้ในสเปคนี้นะ แต่ผมไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่ม <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบายครับผม
Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high.